อ้าวสบายดีเนาะสบายดีมูเพื่อนสุกุสุกนเนาะผู้ที่ว่าติดตามสองของเฮาแหละครับผู้ที่ฮับเบิลับส้มเนาะวันนี้ข้าพระเจ้าสิ้มาซ้อนเนาะต่อพะล่มต่อใช้พะลมเนาะแบบหาเซนนั่นเองเนาะคลิปก่อนนั้นเฮาได้ซ้อนแล้วต่อพะลมแบบสี่เซนเนาะมันมีแคบทั้งหัวนั่นเองเนาะตัวนี้มีแคบทั้งพื้นมันจะมีหาส้ายนั่นเองเนาะันนั้นในกรณีเฮาบ่มีเครื่องวัดเนาะ เรามีมิตเตอร์นั่นเองเนาะตัวอย่างเนาะเอามาจืดอ,อ่านำกันเลยแบบง่ายๆเนาะเนาะในนี้ก่อนจะเข้าไปเบิ่งเนาะวิธีการสอนเนาะต่อสายพัดลมเลยหาเซ้นกับพักทุกคนกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เนาะเผื่อเป็นกำลังใจให้เหาเนาะในการดูคลิปต่อไปเนาะเร้าไปดูน้ำกันเลยเนาะสำหรับในนี้เนอะประลุมแบบหาเซ้นเนาะ มันจะมีสายผ้าเข่ากับแครบเข่ากับแครบมีสองเซนนี่นเองเนาะสีแดงกับสีสีเทาเี่เนาะสำหรับสีขาวเนาะทำอะไรก็เนาะสีขาวเนี่ยเมนเล็กนึงเนาะสีเหลืองเล็กสองเนาะสีเหลืองเองเนาะสีผ้าเล็กสามนั่นเองเนาะอันนี้นี่เขาจะต่อแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะนี่เนาะแบบนี้เนาะต่อเข่ากับแครบได้เองเนาะหลังมันก็จะมีสายผ้าอีกอันหนึ่งเข่ากับเนาะ แบบนี้เนาะแบบนี้เนาะเห็นตัวพี่เนาะหลัวนี้เขาจะทำกันต่อเลยเนาะเาต้องมีหัวแรงนั่นเองเนาะแนใส่แล้วนาะต่อตลก3มก่อนน้องกสามก่อน สีผ่านาะสีเหลืองเหล็กสองแล้วก็น้ำมาด้วยสีขาวเลยนี่เป็นแบบนี้นะจะนั่นเท่ากับตอเขาากับแคบอันนี้นะ สีเทาน้อสีเทาน้อบ like, ้างสีเทาแล้วก็สายอันนี้สีดำเนี่ย <e okay. น uh ้อ huh. ส NO? ีดำมันมีสองเส้นเนาะสีสีดำตัวนี้สายไพ่เขากับแคบนี้เขาแคบตัวนี้น้อนี่เนาะแล้วตัวนี้ต่อกับกับสวิคนี่เนี้ยน้องายไพ่ใส่ปากเสียบที่ว่าเ้าเสียบกับอันนั้นเนาะไพ่บ้านนาะตัวนี้เ้าจะจะต่อขั้วปรกันเลยนะ xài nằm cân đôi và bằng xí thao cắp xí đâm thay xe vít nằm dưới nó rồi <laughs> <laughs> đó, đó nó xí thao. xí thao xí đâm đó. แล้วก็สีดงเนาะแล้วเนาะนี่นะทําไเบิ่งใหม่เนาะนี่เนาะสีขาวเลเนาะ สีสีเหลืองเหล,ล็กสองสีผ้าเหล็กสามสีเขีวย man, วเนาะไอ้สามสีเท่าสายไฟกับแคบเนาะสีแดงนี่เนาะมาเบิ่งเนาะหลังจากที่ว่าเข้าต่อแล้วเนาะเอามาเสียบไฟเนาะเสียบไฟเนาะนะะี่เนาะเอามาเสียบไฟเนาะเอามาเบิ่งเนาะเอามาเทสเบิ่งว่ามันจะปินบ่เนาะเอามาเปิดสวิตช์เนาะนี่เนาะเหล็กงเนาะ นติดแล้ยน่อยเนาะมันจะสายเนาะสำเร็จเนาะสมัคกันต่อสวิตช์นั่นเองเนาะแบบหาหาสายเนาะสำหรับพันล้มเนาะมาห่อนี้คลิปของเฮาก็ได้กลจะเป็ชุดลงแล้วเนาะห้ากระถักทุ่นกดไลค์กดแสนเยอะเนาะพื่อเป็นกำลังใจในการันคลิปต่อไปน คลิปเฮ้าใครับการนิยมเนะาะเขาเนิ่งเล่นประนอะนมก็ขอขอบใจเนาะบรรดาฐานที่ว่าดำทำเบื้องหาสมเนาะขอขอบใจเนาะ